วันนี้เรามาทานน้ำแกงต้มมะระกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูโปรดของพี่มอลลี่เลยค่ะ นะคะ เคล็ดลับถ้าเราไม่อยากให้มะระขมนะคะ พอเราใส่มะระต้องน้ำเดือดๆนะคะ น้ำซุปเดือดแล้วเราก็ใส่มะระลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ นะคะ ปิดฝา แล้วก็รอมันเดือดอีกทีหนึ่งเราค่อยเปิดฝานะคะเมื่อกี้พี่มอลลี่ก็ได้ปิดฝาแล้วก็มาเปิดฝาอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันขมนะคะ พอเราต้มซุปเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่มะระลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝา รอให้มันเดือดอีกทีหนึ่งแล้วเราค่อยเปิดฝา ตอนนี้ก็จะไม่ขมอะค่ะ อย่าให้มันเดือดมากนะคะ ถ้าเดือดมากนะมันจะขุ่นไม่น่าทานนะคะ แล้วเราก็คอยตัก
这次我真的睡着了。
ฟองมันออกนะคะ เพราะฟองนี้ถ้าเราปล่อยมันทิ้งไว้นะคะ มันก็จะขุ่นนะคะ ทำให้น้ำซุปขุ่นไม่น่าทานนะคะ ค่ะ นี่ก็ไฟมันแรงไปเราก็หรี่ไฟนะคะ พอดีใช้หม้อเล็กไปหน่อย ใส่กระดูกหมูไปตั้ง สองโล <laughs> ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เคล็ดลับต้มมะระ น้ำซุปมะระไม่ให้ขมนะคะ